สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะใครสบายดี เก่าก็เดิมพบกับข้าพเจ้า บ่าวรอนหนุ่มราวหรือว่าบ่าวรอน channel เนาะใครสบายดีเด้อมื้อนี้ครับ ภาพบรรยากาศอยู่ในห้องอยู่ในห้องเช่าพี่น้องเอ้ยชีวิตห้องเช่า ก็ดี บ่ลงคลิปหลายมื้อหลายวันแหละพี่น้องบ่ได้ไปทางใด อืม เนี่ยห้องก็สิประมาณนี้ พักห้องเช่าเฮือนเช่าเขาซื้อท่านผู้ชมเว้ยชีวิต คนในเมืองชีวิตคนหางานในเมืองบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พอดีบรรยากาศดีๆฝนตกพี่น้องเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศ บนตึกสูงเลยเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกพี่น้องฝนตก เด็ก พี่น้องฝนตก ฝนตกบักแห้งเลยฮะ ได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้เบิ่งนำกัน บรรยากาศ ค่ำแหละส่วนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งเลย ฝนตกบนตึกสูงท่านผู้ชม มุมข้างล่างก็จะเป็นหม่องซักรีด ซักอบรีดเนาะจะเป็นบริการซัก เครื่องเสื้อผ้าด้วย เครื่องปั่นหยอดเหรียญเนาะข้างล่างแล้วก็ตรงกันข้ามก็จะเป็นแมนชั่นเนาะเป็นตึกเช่า ตึกของพักของเช่าของ วิถีคนในเมืองกรุงว่าซั่นซาพี่น้องเอ้ยผู้ข้าก็มีโอกาสได้มาหาลูก อยู่นำน้องๆอยู่นี่แหละอยู่บนตึกสูงเนี่ยพอดีลูกๆก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยเห็นบรรยากาศ ฝนตกดิน ยามมื้อแลง ภาพก็อาจสิบ่จักชัดเจนปานใดเด้อเนาะ เย็นสบายพี่น้องถ้าฝนตกก็ได้อยู่บนตึกสูงก็ได้ นี่แหละวิถีชีวิตของคน ไกลบ้านท่านผู้ชมเอ้ย เอฟ ซี เอ้ย ภาพบรรยากาศมาให้ผู้ชมนำกัน ก็บ่มีหยังหลายบ่คลิปก็บ่ได้ไปทางใดก็เลยบ่ได้ลงฮอดคลิปสองมื้อเลย เนาะบางเทื่อก็สิเอาคลิปย้อนหลังลงก็บ่ว่ากันเด้อเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะถึงสิบ่ได้ โหลดคลิปลงก็ยังเคลื่อนไหวคือเก่ายังคิดฮอดคิดถึงทุกคน มันก็มาทักทายสบายดี เป็นกำลังช่วยกำลังจั่วเป็นกำลังจอกกำลังใจให้ผู้ข้าเนี่ยเด้อโอ้ยบังมือตัวเอง เห็นมือตัวเองถ่ายกล้องก็ได้ กินน้ำเย็นๆก่อนนะ วิถีชีวิตของคน อยู่ในเมืองก็จะมี ค่าใช้จ่ายหลายท่านผู้ชมเลย ว่ามันเปียกเด้อ เป็นแก้วมันจะซื่อ ยิบนะยิบแก้วพิษ อ่าน้ำเย็น ก็สิเตรียม โอ้ยมือมืออีก ก็สิเตรียมพวกข้าวของเอา สิ่งขยงขยะลงไปทิ้งก่อน การใช้ชีวิตอยู่ในห้องแคบๆนี่ก็บ่อยากเหมาะสมบ่ได้ดอกท่านผู้ชมเลย เคยอยู่หม้องสถานที่กว้างๆเคยอยู่กับ ไร่กับนาเคยอยู่กับป่ากับ กับธรรมชาติว่าซั่นซะมาอยู่แบบนี้ก็ อยากอึดอัดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเว้าสู่ฟังตามความจำเป็นนั่นแหละอืม บ่อยากเหมาะสมปานใดแหละกับผู้ขาก็ได้จำเป็นต้อง ต้องสู้ต้องซนต้องอดทนว่าซั่นซะอยู่ เพื่อความอยู่รอดว่าซั่นซะ ตอนนี้ขยุงขยะก็ได้ว้ายนะ โอ้ย เตรียมขยะไว้เดี๋ยวจะลงไปถิ่ม มาทวงลืมเบิ่งพี่น้อง ลืมเบิ่งเสื้อผ้าน้องๆแม่บอกว่า เสื้อผ้าน้องกล้วยไม้ อันนี้ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงข้างตึกข้างห้องเนี่ยเป็นระเบียงสำหรับตากเสื้อผ้าเนาะ เก็บเสื้อผ้าให้น้องเพิ่นก่อน เก็บเสื้อผ้าให้น้องกล้วยไม้ อืมจะได้บุญได้บาปมาเนี่ย พอเก็บเสื้อผ้าให้นะ <laughs> อ่ะ ยังไงกันแหละว่าพ้นศาสตร์ใจท่านผู้ชม เก็บเสื้อผ้าให้ น้องๆเพิ่นโอ้ย ผ้าก็ได้ไว้ซะก่อน นี่แหละห้องก็ได้ท่านผู้ชมเอ้ย เพื่อนเซาเขาซื้อเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละ ตอนนั้นสิเคลียร์ไขพวกคนลงขยะ ปิดประตูไว้ก่อนมัน ปิดบ่ได้แล้วจะยันยุงเข้า ผมมุงลวดบ่ค่อยดีปานใดพังหมดเลย ปิดไว้ก่อน เก็บเสื้อผ้าไว้ ของกาแฟก็ได้บ่อยากสุภาพไปเด้อต้องขอโทษขออภัยนำทุกคนเนาะ จะว่าจังไดแหละ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ เอื้อนๆแน่ละฝนก็ได้หั่นเบิ่งนำกันฝน เอื้อนแน่แหละสว่างแน่แหละฮะเริ่มซ่าแล้วฝนก็ได้ แต่ก็ยังลิ่นไปเรื่อยๆอยู่ ฝนตกในเมืองพี่น้อง บรรยากาศฝนตกสูงก็สิประมาณนี้เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมออกไปส่องเบิ่งข้างนอกจักหน่อยหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งทางนี้หน่อยหนึ่ง เป็นห้องแถวเป็นบ้านมินสั้นบ้าน โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ว่าเดี๋ยวก็เมียนบ่ดีปานใด โอเค เป็น หลายๆห้อง มันเป็นเมียนรองเท้า โอเค <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนให้เบิ่งบรรยากาศโอ้ย เห็นแต่มือตัวเองเนาะ มือกับมือกับกล้องนี่ก็ได้บ่จะคือกันบันไดได้ วางใส่ก็บ่ได้ วางใส่ก็แม่นเอาโลด เออเนาะทุกคน หาหม้องวางกันยากๆในมุมกล้องก็ได้ โอ้ตาลายเลยแหละ กินอะไรเย็นเนี้ย ตู้เย็นกับตู้เย็นตัวเองเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องเขาบ่มีตู้เย็นให้นะ ในห้องก็จะมีแต่ พัดลมมัน เพดานนั้นก็ เออเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ มีหยังมีแต่ เตียงนอนกับผ้าปูแค่นั้นแหละ คนมอนมุงกัน มีให้อยู่บ่ดิ มีซ้ำซื้อเองโอ้ เป็นตาสาเหตุในของเสา อืมเย็น เย็นแขวพี่น้อง มะละกอ อาหารก็ได้ นุ่ม นุ่มมะลิ มีไข่ ขาดไม่ได้ยกนี่ยกประหยัดต้องมีไข่ <laughs> ได้บ่รอดเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อนเซาเขาซื้อ ของอยากมาแพงเพิ่นน่ะ อืมบ่กินก็บ่ได้เพื่อความอยู่รอด อืม นี่ ไข่ ซื้อมามันแพงละ แพงละร้อยยี่สิบบาท ไข่ก็ได้ เนี่ยน้ำปูน้ำปลา ทุกอย่างนั่นแหละ เนี่ยข้าว ข้าวถุงข้าวเนี่ยข้าวข้าวกิโล ทุกอย่างนั่นแหละ ซื้อทุกอย่างแต่น้ำดื่มน้ำกินซื้อหมดเลยชีวิตในเมืองพี่น้องเอ้ย กินกระซื้อออกกระซื้อเพิ่นน่ะ กินก็ซื้อเนาะ มีแล้วออกก็ซื้อ <laughs> ซื้อคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเอาบ่นะ เว้าจุ่มภาษาคน ว่ากันเด้อทุกคนเด้อมันเว้ามันจุ่มนะเว้าเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เว้าวิถีชีวิตของคนอยู่อยู่ในเมืองว่าซั่นซะคนแบบ ทำมาหากินหรือว่าทำการทำงานสอกเงินสอกคำเพื่อความอยู่รอด เออเพื่อมันจะจุนเจือครอบครัวหรือว่า เพื่อเมื่อ นั่น ซอยครอบครัวทางบ้านเนาะแต่ละมื้อแต่ละเดือนก็มีแต่เงินหยังก็เงินเป็นเอาหายใจออกเข้าก็เป็นเงิน ภาระใช้จ่ายก็หลายว่าซั่นซะชีวิตต้องสู้ต้องซน จังได๋ก็เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อฝากฝากเป็นคนกำลังใจให้ ผู้ขาเนี่ยเนาะแล้วก็ฝากฝากเป็นคนกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลัง สู้ชนกับหน้าที่การงานสู้ชนกับการทำช่องก็ ขอให้เจริญเจริญเลยผ่านพ้นไปไวเนาะสำหรับ มาฮอดนี้ข้าพเจ้าก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดการเว้าการจา ถือใจผิดใจก็ขอโทษขออภัยนำเด้อสิ่งใดที่มันถือเอาสิ่งใดบ่ถือก็ ปาไปเนาะสุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย